สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ฝนตกมากเลย อยู่กับคุณตานะ กับคุณแฟนวันนี้ไม่ออกนา ออกนาไม่ได้ฝนมันตก แล้วก็เฝ้าคุณตา เมื่อคืนนี้คุณตาป่วยหนักกลางดึกนะคะ ก็ได้ลุกมาปฐมพยาบาล ได้ลุกมาหาหวานหายา เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นฮากนำนะ
พี่ก้อย เอาใส่บาตร ใช่ครับ
สวัสดีก่อน สวัสดีแม่นวลกับแม่น้ำฝนก่อน
เบิ่งได้หรือยัง บักแข้งจะหาได้แล้ว เอ้า ก็แล้วหลุดอีกเนี่ย จะเอาตัวนี้ ตัวเป็นป้องนี่ตีข้าว
มีอะไรก็ทำไม่ได้
อือหือ ไปหาตัวเป็นป้องมาจาก นะเสื้อนะ หน้าแหวง
ถามข่าวคุณแม่นวลหน่อยสิ สบายดีไหม
แม่นวล สบายดีบ่
แม่ถามอยู่นะ
ถามอยู่
ส่งรูปหน่อไม้ให้ดูอยู่เมื่อวานนี้
พี่ก้อยสิกลับมื้ออื่นนี่เด้อ <laughs> เจ้าต้องบีบอันนี้เข้าไหมพี่ก้อย จะเพียนอะไรเนี่ยนะ
สบายดีแม่น้ำฝนกับแม่เอื้องหรือยัง ฮะ
มันแข็งเลยนะ
เด็ก
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคน สวัสดีแม่ๆ เบิร์ดสุขคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง หรือว่าสิเป็นแม่น้ำฝน แม่เอื้อง แม่นวลเด้อ มื้อนี้
แม่เมลีด้วย
เออ แม่ตัวนะ
แม่เมลี แม่บุญชู
เออ สวัสดีแม่ๆ เบิร์ดทุกคนนั่นล่ะ
วันนี้ลูกชายไม่ได้ออกนาใช่ไหม
แม่ฝนตกริน ว่าสิออก
ฝนตกริน น้ำเซ น้ำที่ข้ามไปข้ามมา น้ำขึ้นมากเลยนะพี่น้อง จนว่าได้นั่งเรือ
ว่าสิข้ามไปอยู่ ไปเอาไก่ไปอื่นไปแทนกระต่าย ไปจวนอะไร
ผูกแขนคุณตาแล้วทำกับข้าวอะไร
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
อ๋อ มีแต่ผูกแขนซื่อ
ไปผูกอยู่บ่อนเก่า ไปหาผูกอยู่พุ่น
โอ้
อยู่ตามฮีตซื่อๆ นะ มันจะใกล้ตัวนึง
เอาเข้ามาสองตัวไม่ได้เหรอ
ข้าวต้มบ่ เพิ่นเนี่ยเอาไก่ตัวเดียว
ว่าอีกอันนึงจะมาแกงใส่หยวกกล้วยนี่
ไก่แล้วก็บ้านนี้ตามฮีตซื่อๆ
ว่าก็เอาตัวใหญ่ตัวนั้น
มันบ่มี
ว่ามาแกง
บ่มีไก่อย่างน้อย
จับไก่นำมือเพราะว่าแกงใส่หยวกกล้วย
เด้อ พอสาลัง
สาลังผัว ผัวให้ขา
ปลาเพิ่นต้มแซ่บ เอาจังก้อยจังก้อย
เอ้า แกงไก่ใส่หยวกกล้วยนี่พี่ก้อยทำอร่อยนะ ต้นตำรับเลยนะ
ได้กินจักเทื่อ
เอ้า คุณไปเอามาสิ
อย่ามาเว้า
จับกล้องก่อน จับกล้อง สบายดีจ้ะพี่น้อง วันนี้อยู่กับคุณแฟนกุ๊กกิ๊กพี่ครูอานนท์เนี่ยว่าในพี่น้องเบิ่งแหน่มีตั้งแต่ส้มหลาย คือบักนาวบักเบอร์ พี่น้อง อันถ่ายให้ดูเพื่อแบบว่า ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็
ก็สิออกนาดำนาแล้ว
อันบรรยากาศอยู่บ้าน เพราะว่าฝนมันตกแฮงบ่ได้ออกดำนา
เจ้าดำนาอยู่ติ
บัด หือ
<laughs> เจ้าออกดำนาอยู่ติเจ้า
ก็ดำอยู่เดะล่ะ
อืม ดำกาซองกำนะ เพิ่นได้ดำยังว่าดำดำ
แม่บ่ให้เฮ็ดคุณแฟนก็บ่ให้เฮ็ดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นย้านเมื่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> อัน แม่ก็ว่าบ่อยากให้เฮ็ด ออกไปนาแม่ก็ยังซื้อน้ำเป็นแพ็กเป็นแพ็กไว้ให้อยู่เดะบอกว่าไม่เป็นไรคุณแม่ อันหนูกินน้ำถังกับคุณแม่ก็ได้เพราะว่าอยู่บ้านคุณตาก็ซื้อน้ำถังมันยามเขาบ่ได้ไปซื้อน้ำอันบ่ได้ไปซื้อน้ำอันนี้นะ อันถือว่ากับพี่กับน้องก่อนนี่นะ
<laughs>
พี่น้องก็อยากให้เว้านำว่าโอ๊ยเปเป้
สิมากู้อีหยัง
หือมันสะอาดอยู่ พี่น้องก็ว่าเปเป้เดี๋ยวนี้ทำไมเปลี่ยนไปโตเป็นผู้บ่าวใหญ่ขึ้นมาตั้งแต่อยู่กับพี่ก้อยนี่ไม่ค่อยพูดค่อยจากับ FC เลยว่าท่านร่ำรวยสวยเก๋
บ่ได้
ไปถึงไหนแล้ว
บ่ได้พ้อกันปีปลายเลยเนาะคิดฮอดกันอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด YouTube บ่ได้เฮ็ด YouTube ปีปลาย เพราะว่าเพิ่นก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พี่น้องบ่เข้าใจพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาด่าเข้ามาว่าแหน่เนาะเฮาก็บ่ว่าดอกเพราะว่าเพิ่นก็ด่าเพื่อความให้ปรับปรุงนะ ให้ปรับปรุงเขาบอกว่าให้รักพี่ก้อยมาให้มากๆ มีตั้งแต่พี่ก้อยน่ะปกป้องมีแต่พี่ก้อยแบบว่าเอาใจใส่เป้มีปัญหาอะไรหรือว่ามีอะไรพี่ก้อยนี่จะปกป้องเป้ตลอดเลยเขาบอกอย่างเงี้ยมีแต่อวยตัวเองเชื่อพวกหล่อนไม่รู้หรอกฉันไม่ได้อวยตัวเองนะเอาหันมาเบิ่งเจ้าของนี่หันมาเบิ่งนี่
5 นาทีเราปิดคลิปได้แล้วนี่
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ปิดคลิปได้แล้ว5 นาที
เว้ากับพี่ เว้ากับพี่เอากับพี่กับน้องกัน
สิว่าหยังก็บ่รู้นะสิว่า
ทำไม ไม่ใช่อวยตัวเองรักพี่ก้อยหรือเปล่า
รัก
รักแบบไหน
รักที่สุด
นี่บ่ได้บังคับเพิ่นเด้อพี่น้องนี่มือข่อยอยู่นี่ข่อยบ่ได้หยิกแล้วนะจ๊ะแล้วเว้าเองแล้ว
อืม <laughs> ว่ากันนะจ้า
เอ้าพี่น้องว่ามีแต่ว่าบังคับให้เป้ทำโน้นบางนี่บังคับให้เป้แบบโน้นแบบนี้
อืม
รักแบบไหนรักที่แบบว่าจะสร้างฐานะครอบครัวไปด้วยกันหรือว่ารักแบบไหนรักจริงหวังฟันรักนิรันดร์ฟันแล้วทิ้งหรือเปล่า
อื้อหือบอกไปเอง
ไม่ใช่ ก็อยากจะรู้ไงเนี่ยพี่น้อง FC ทั้งบ้านนี่ ทำไมถึงถ่ายให้ดู พี่ก้อยเป็นคนตรงไปตรงมานะพี่น้องดีกับว่าดีซัวกับว่าซัวบ่ดีขอยกับว่าบ่ดีขอยถ่ายให้เบิ่งเบิ่งคู่ด้านเพราะว่าหนึ่งเราเจอกันในด้านโซเชียลในโลกโซเชียล เขาเป็นแบบนี้ของเขาเราเจอเขาตั้งแต่วันแรกเป็นแบบไหนเขาก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ อันไหนไม่ดีเขาก็ปรับปรุงอันไหนที่แบบว่า ดีเขาก็ปรับปรุงดี อันเขาก็เฮ็ดเสมอต้นแต่ว่าท่านี้เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว เบิ่ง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 นี่เบิ่งนี่เป็นหยังพี่น้องคือได้ด่าดู
เอ้า ก็บังจะเว้า
พี่น้องก็อยากให้ฟังเจ้าจากปากเจ้าเว้าคือกันผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นก็อยากฮู้
เอ้า ตอนนี้จะเว้าเขาก็พังจะเว้าเลย
เว้ากับพี่กับน้องมึงพุ่นน่ะฮักพี่ก้อยแบบใดฮักแบบที่สร้างฐานะครอบครัวนำอยู่บ่เพิ่นเฮ็ดนำหรือจั่งใด
เออก็หากแบบสร้างฐานะครอบครัวแล้วพอตอนนี้ก็กำลัง เริ่มต้นสร้างเป้าหมายอยู่ใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะ อีกบ่โดนดอก อีก2-3 ปีอาจสิเป็นเฮียก็ยังมี <laughs> เป็นเฮียหรือเป็นเฮีย
ไอ้ห่า เป็นเฮียอะไร
<laughs>
ไม่ใช่เฮียเป็นเฮีย โอ้ย
ว่าหยอกว่าหยอกพี่น้อง ว่าเราก็สิ สร้างรับ
เราต้องปรับปรุงให้ตัวเองขึ้น
เป้าหมายไว้อยู่ในบ้านเพื่อเพิ่นสิกลับมาอยู่ยามเฒ่าเด้เราต้องดูแลเพิ่นกลับหั้นน่ะบ่ได้ทิ่มบ่ได้ปะดอก ก็ส่ำนั้นแหละ ผู้ใดบ่เป็นบ่เป้อาจสิบ่รู้อาจสิบ่เข้าใจดอก
ผ่านอหย่างมามากมายเนาะ
แม่น
ปากเหี่ยวปากกา ผ่าน
เอาๆๆพอแล้วพอแล้ว
คำด่า คนอวยพรน่ะ
ปิดคลิป
1,000 คนด่าน่ะ 10,000 คนว่า
จักแล้วเจ้าเว้าเองข้อยบ่ได้รู้จักนำ <laughs>
เอาหอมพี่น้องเมืองลำก่อนฝนตกๆนี่นะบรรยากาศแบบจูจี
บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
จุ๊บ
สติ๊กมันเหนียว
มันไม่เหนียวมันไม่ติดหรอกเอาหอมใหม่
<laughs>
อ่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง
บ๊ายบาย เบิ่งสิกดนี่